สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไม่ต้องลาวงการแล้ว เข้าเต็มๆ ทั้งบน ทั้งล่าง เลขโอ๋ โกดัง ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ตรวจหวยงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 915478 เลขท้าย 2 ตัว รางวัลละ 2,000 บาท 91 จากที่ก่อนหน้านี้ โอ๋ โกดัง ได้โพสต์ว่า ถ้าไม่ถูกงวดนี้จะลาวงการล่าสุด เลขท้าย 2 ตัว 91 และรางวัลที่ 1 โดยเลขที่ให้คือล่างมี 1 และบนมี 7 เรียกได้ว่าเข้าเต็มๆ เลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ